มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายกลาออกคนไทยมีความสุขมากขึ้น อนุสรณ์ลั่นบิ๊กตู่ลาออกคนไทยมีความสุขมากขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ระบุประเทศชาติยังไม่เรียบร้อย คนไทยไม่มีความสุข นายกก็ไม่มีความสุขว่าน่าแปลกใจที่พลเอกประยุทธ์ประกาศนโยบายคืนความสุขให้คนในชาติมาเกือบเจ็ดปี แต่ถึงวันนี้เพิ่งรู้ตัวสารภาพทั้งคนไทยทั้งพลเอกประยุทธ์ต่างก็ไม่มีความสุข ประชาชนไม่ได้มองแค่ว่าการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนทำให้คนไทยไม่มีความสุข แต่ต้องมองที่เหตุแห่งทุกข์จึงจะดับทุกข์ได้ พลเอกประยุทธ์รัฐประหารยึดอำนาจสืบทอดอำนาจจากรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยใช้เสียงสวสองร้อยห้าสิบคนที่พลเอกประยุทธ์ตั้งมาเองกับมือมาโหวตเลือกตัวพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นนโยบายเร่งด่วน ก็ถูกตั้งคำถามถึงความจริงใจและพยายามซื้อเวลาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญออกไปเรื่อยๆ ตั้งนายวิรัชรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลเป็นประธานคณะกรรมาธิการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ถูกอัยการสูงสุดแจ้งคำสั่งฟ้องจากคดีฟุตซอลตัวพลเอกประยุทธ์ก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยคดีบ้านพักหลวงในวันที่สองธันวาคม ซึ่งมองในแง่มุมของกฎหมายแล้วพลเอกประยุทธ์น่าจะหาทางออกได้ยากเกือบเจ็ดปีของรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการทำให้เกิดภาวะสุญญากาศทางการเมืองเชื่อว่าคนไทยจะมีความสุขและมีความหวังมากขึ้นหากพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจลาออกการเมืองต้องแก้ด้วยการเมืองกรุงศรีไม่สิ้นคนดีพลเอกประยุทธ์อย่ายึดติดเข้าใจผิดว่าประเทศชาติขาดพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ประชาชนตื่นตัวมากขึ้นคณะราษฎรซ้อมต้านการรัฐประหารพลเอกประยุทธ์และเครือข่ายน่าจะลองซ้อมหาแนวทางถอยออกจากตำแหน่งเข้ามาผิดแต่ต้องลาออกได้เองคนไทยน่าจะมีความสุขมากขึ้นแม้ทางเลือกจะเหลือน้อยแต่พลเอกประยุทธ์ก็ต้องเลือกว่าจะลาออกเองหรือจะให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนไล่จนอยู่ไม่ได้นายอนุสรณ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ